บ้านดีกว่า ปากกาดำ การบ้านดูสิ จะทำได้ไหมเนี่ย อยากก็อยาก อะไรเนี่ยพยัญชนะแบบอัตลักษณ์ ก่อน เรียกบีบีมาไอ้นี่ เอาไงเดี๋ยว อ๋อเดี๋ยวเรียก บีบีมาดีกว่าบีบีอาจจะเข้าใจนิดนึง บีบี บีบีมานี่หน่อย บีบี ทำไหนลองให้หน่อยสิทำยังไง บีบีอันนี้ทำยังไงอ่ะเนี่ยฝึกคัดพยัญชนะอักษรแบบอัตลักษณ์ตอบหมายเลขไหนหรอ
หมายเลข1
ข้อ อันนี้ฝึกคัดภาษาไทยกถึงต
หมายเลข2
อันนี้นะการเว้นช่องไฟใช่ไหม อันนี้น่าจะเข้าใจนะอันนี้ตอบหมายเลข3ใช่ไหม ข้อสุดท้ายฝึกบทอาขยานใช่ไหมหมายเลข2ใช่ไหม ขอบคุณมากนะบีบีที่ทำให้เราเข้าใจอ่ะ แต่ เรามี เดี๋ยวให้ค่าตอบแทนดีกว่าโอเคปะ ไปเที่ยวกัน มาเร็วบีบี <laughs>